หน้าขาวใสปิ๊งแบบเร่งด่วนด้วยมะนาว สาวๆรู้ไหมคะว่า ลูกมะนาวเล็กๆ พืชก้นครัว สามารถบรรเทารักษาสิว ทำให้เราสวยใสขาวผุดผ่องเป็นยองใย สามารถใช้ได้ทั้งทาบนผิวและดื่ม แถมมีวิตามินซีสูง ก็ด้วยความเปรี้ยวจี๊ดของมะนาวนี่ล่ะค่ะ ที่สามารถเยียวยารักษาสิว ขจัดริ้วรอยต่างๆบนใบหน้า โดยไม่ต้องพึ่งครีมพอกหน้าราคาแพงๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากขาวใสแบบเร่งด่วนด้วยมะนาว ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยวิธีแบบประหยัดและปลอดภัย เพราะน้ำมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรด สามารถทำให้เซลล์ผิวชั้นนอกที่มีจุดด่างดำ ค่อยๆผลัดเซลล์ผิวออก รอยคล้ำดูจางลง ผิวกระจ่างใสขึ้น เพราะมะนาวเปรียบเสมือนสารฟอกสีธรรมชาติที่ช่วยผลัดผิวให้ขาวขึ้น และยังช่วยลดการเพิ่มการผลิตเม็ดสีที่เข้มเฉพาะจุดในบริเวณแก้ม รอบจมูก หน้าผาก และเหนือริมฝีปาก ทำให้ใบหน้าแลดูเรียบเนียน ขาวผุดผ่องไร้สิวค่ะ 1. สูตรลดสิว จากนั้นแต้มที่ตุ่มสิวทิ้งไว้ 30 นาที ล้างออกด้วยสบู่ สิวจะย้ายทับหายไปในที่สุดค่ะ 2. สูตรหน้าใส ส่วนผสม น้ำมะนาวครึ่งลูกและดินสอพอง 4-5 เม็ด นำดินสอพองและน้ำมะนาวมาผสมให้เข้ากัน จะได้ครีมที่เหนียวข้น พอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีก่อนเข้านอน แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทำสัปดาห์ละประมาณ 3-4 ครั้ง ประมาณ 3 เดือน และหลังจากนั้นก็ลดจำนวนครั้งลงค่ะ 3. สูตรหน้าอ่อนวัยใสปิ๊งลดจุดด่างดำ นำน้ำมะนาว 1 ช้อนชา และน้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะ นำส่วนผสมมาคนให้เข้ากัน ทาให้ทั่วใบหน้า ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทำแค่สัปดาห์ละครั้งก็เห็นผล ผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้หน้าขาวเนียนใส หรือจะนำน้ำมะนาวมาผสมกับน้ำผึ้ง และมาร์กบริเวณให้ทั่วใบหน้า เพิ่มความกระจ่างใสก็ได้ค่ะ 4. สูตรหน้าขาวใสเปล่งปลั่ง นำน้ำมะนาวครึ่งช้อนโต๊ะ และหัวไชเท้าครึ่งถ้วยตวง นำมาผสมปั่นรวมกันให้ละเอียด จนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน นำไปพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที ล้างออกด้วยน้ำอุ่น เพียงแค่นี้หน้าก็จะใสเปล่งปลั่งชวนมองค่ะ 5. สูตรกระชับรูขุมขน ส่วนผสม น้ำมะนาว 1 ผล น้ำอุ่นสำหรับล้างหน้า และน้ำเย็นที่แช่ในตู้เย็น ล้างหน้าให้สะอาด และล้างครั้งสุดท้ายด้วยน้ำอุ่น ใช้ผ้าซับหน้าให้แห้ง ให้ใช้มะนาวทาให้ทั่วใบหน้า ทิ้งไว้ 15 นาที แล้วจึงล้างออกด้วยน้ำอุ่น และใช้น้ำเย็นล้างหน้าอีกครั้ง ช่วยให้ผิวรู้สึกสดชื่น สดใสด้วยค่ะ